อืมใช้ได้
ไหวปะ
แล้วแหละ เอาเหลืองแค่ไหนเนี่ย
นะ แล้วแต่คุณนั่นแหละสีทองอะ
ไม่ใช่คุณเป็นคนกินฉันไม่ได้กินเนี่ยเนี่ย แต่เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวพอมันก็กว่าจะหายไอ้ ร้อนก็นั่นพอดีแล้ว ช้อนนะขูด
จริงๆมันต้องใช้มือ ไอ้ดอน ไม่ใช่คนทำกับข้าวเก่ง ชอบกิน
สีสวย
ใช้ปลาอะไรทำ
ฮะ
คุณใช้ซื้อมาเหรอ
อืม
ฮะ
อืม
แล้วแล้วคุณแล้วคุณแบบไหน
อกไก่เลยอ่ะ
อ๋อนี่คุณใช้ใช้อกไก่ทำเหรอ
เออเห็นอกไก่ในตู้เย็นหลายวันแล้วนะ เหลืองสวย
ดูเหงื่อ
เออเหลืองสวยจริงๆ
ดูเหงื่อ
เหงื่อแตกอะ
อืมใช้ได้
ไหวปะ
รสชาติเผ็ดดี ไม่ต้องน้ำจิ้มแล้ว
ฮะ ที่อยากใส่พริกแกงน้อยสีมันซีดๆก็เลยเพิ่ม